สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการให้บำเหน็จความชอบเป็นกรณีพิเศษ พอศอสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พิจารณาบำเหน็จความชอบแก่ครูที่เสียชีวิตจากเหตุไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาจำนวน เจ็ด ขั้นค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุมประสานภารกิจโดยมีนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและผู้บริหารระดับสูงเข้าร่วม ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพท.ได้รายงานผลการพิจารณาของคณะกรรมการพิจารณาบำเหน็จความชอบแก่ครูที่เสียชีวิต จากเหตุไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม ดังนี้อนุมัติให้นางสาวพิมพ์ทองสมบัติได้รับการเลื่อนเงินเดือนกรณีพิเศษตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการให้บำเหน็จความชอบเป็นกรณีพิเศษ พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จำนวน เจ็ด ขั้น ในอัตรา หนึ่ง ขั้น เท่ากับร้อยละห้า รวมเป็นร้อยละ สามสิบห้า ของอัตราเงินเดือน เป็นอัตราเงินเดือน สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ ตั้งแต่วันที่เสียชีวิต หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ โดยอาศัยหลักเกณฑ์ตามที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีกำหนด และอนุมัติให้นางสาวกนกวรรณศรีผง ได้รับการเลื่อนเงินเดือนกรณีพิเศษตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการให้บำเหน็จความชอบเป็นกรณีพิเศษ พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จำนวน เจ็ด ขั้น ในอัตรา หนึ่ง ขั้นเท่ากับร้อยละห้า รวมเป็นร้อยละ สามสิบห้า ของอัตราเงินเดือนเป็นอัตราเงินเดือน สองหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสี่ บาท ตั้งแต่วันที่เสียชีวิต หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ โดยอาศัยหลักเกณฑ์ตามที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีกำหนด ในส่วนของครูฝึกสอนจะขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดิเรกคุณาภรณ์
สพท นะครับก็ได้มีการรายงานนะครับเกี่ยวกับเรื่องกรณีคุณครูที่เสียชีวิตนะครับปัจจุบันก็ ทาง ผู้รับผิดชอบ
สำนักนายก
สำนักนายกนะครับเราได้ประชุมเสนอเรื่องกันนะครับจากที่เราเดิมคิดว่า จะได้สามขั้นนะครับก็ปัจจุบันก็ได้รับการพิจารณาเป็นเจ็ดขั้นนะครับในการดำเนินการนะครับก็เป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลนะครับสำนักนายกหรือผู้เกี่ยวข้องในการได้ร่วมกันในการพิจารณานะครับให้เกินจาก ที่เราคาดหวังไว้นะครับจากสามขั้นเป็นเจ็ดขั้นเงินเดือนซึ่งเมื่อได้รับเงินเดือนเพื่อเป็นเจ็ดขั้นเงินเดือนแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาพิจารณาในเรื่องเรื่องการขอ เครื่องราชนะครับตามเงินเดือนที่ได้ปรับเพิ่มขึ้นในการดำเนินการนะครับส่วนคุณครู ที่
ฝึกสอน
ฝึกสอนไม่ได้ชีวิตก็ได้เครื่องราชอะไรนะ
ดิเรกคุณาภรณ์ครับ
ได้จะขอขอไป
ตระกูลดิเรกคุณาภรณ์
ขอจะขอขอพระราชทานนะครับดิเรกคุณาภรณ์นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นพระราชวินิจฉัยของ ของพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่จะพิจารณาอย่างไรนะครับแต่ว่าในส่วนของรับผิดชอบเราก็จะทำไปไปตรงนี้ในการดำเนินการนะครับ
นอกจากนี้ที่ประชุมยังมีการติดตามโครงการขับเคลื่อนนโยบายการแก้ปัญหาเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษาและเด็กตกหล่น พบว่าขณะนี้มีเด็กและเยาวชนที่ไม่มีชื่อในระบบการศึกษาภาคบังคับ ประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม หรืออายุ หกถึงสิบแปด ปี จำนวน สามแสนเก้าหมื่นสี่พันสามสิบเก้า คน เป็นข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้มอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการสำรวจและนำเด็กกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โดยกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกร.มีแนวทางการสำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนที่หลุดออกนอกระบบเพิ่มเติม ตั้งแต่ระดับตำบลผ่านแพลตฟอร์ม แอล ดี รายงานต่อสกร.ระดับอำเภอ เพื่อวางแผนและออกแบบการสำรวจและติดตามในพื้นที่อำเภอและจังหวัด พร้อมประสานแลกเปลี่ยนกับกสศ.เพื่อให้เป็นฐานข้อมูลทิศทางเดียวกัน ส่วนสพฐ.ได้ดำเนินการโครงการพาน้องกลับมา และพาการศึกษาไปหาน้อง Zero Drop Out เรียนดีมีความสุขใน สองร้อยสี่สิบห้า เขตพื้นที่การศึกษา และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เตรียมขยายผลต่อเนื่อง ด้านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา เป็นหน่วยงานหลักจัดทำฐานข้อมูล คำจำกัดความให้ตรงและเป็นข้อมูลเดียวกัน และมอบสป.จัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศรายบุคคลในภาพรวมของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้ทุกหน่วยงานสามารถมีส่วนร่วมในการอัปเดตข้อมูลในระบบได้ ทั้งนี้จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดำเนินการในเรื่องนี้โดยตรงค่ะ
ประชุมที่เราถือว่าเป็นนโยบายรัฐบาลแล้วเรามาขับเคลื่อนนะครับก็คือ ทำ Zero Drop Out นะครับเรามีการประชุมกันในการติดตามในขับเคลื่อนซึ่งเราก็ ทำได้ก่อนแล้วมีการทำงานซึ่งเราก็มอบ สภาการศึกษานะครับเป็น ฝ่ายเสนาธิการใหญ่ในการวางในภาพรวมในการดำเนินการนะครับแล้วก็หน่วยปฏิบัติไปเราได้มีการออกไปสำรวจในข้อมูลต่างๆนะครับแล้ววันนี้เราก็มีการกระทบ ยอดอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มาวางแนวทางในการกำหนดการนะครับก็โดยสป.สำนักปลัดนะครับโดยฝ่ายเทคโนโลยีจะเป็นเจ้าภาพหลักในการ ดึงข้อมูลต่างๆมาทำและบูรณาการแล้วก็ ให้หน่วยต่างๆในการรายงานซึ่งตรงนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็มีคำสั่งตั้งแล้วนะครับซึ่งท่านนั้น มีการตั้งคณะทำงานในส่วนตรงนั้นแต่เราก็ตั้งอีกส่วนหนึ่งนะครับในการดำเนินการที่จะไปรองรับในการขับเคลื่อนกันในการซึ่งณปัจจุบันนะครับก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับจากล้านสองมาเรามาถอดออกมาก็จะอยู่ประมาณสัก สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะครับซึ่งเป็นเด็กที่อยู่ในการศึกษาภาคบังคับที่อยู่ในความรับผิดชอบของ การศึกษาภาคบังคับคือไม่ว่าจะอยู่ในส่วนของสพทก็ตามของกระทรวงศึกษาธิการหรือในส่วนของโรงเรียนอื่นๆก็ตามนะครับอยู่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะครับแต่ว่าเดี๋ยวตัวเลขนี้ยังไม่นิ่งนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและจากการไปทำนะครับตัวเลขตรงนั้นนะครับก็ยังมีมันมีการเคลื่อนไหวนะครับเพราะว่าสถานการณ์ ไม่ว่าจะภาวะเศรษฐกิจสังคมต่างๆก็อาจจะมีเด็กที่ออก ที่เรียนอยู่แล้วออกไปและเด็กที่ออกไปแล้วเราไปดึงกลับเข้ามาในการดำเนินการซึ่งทางส่วนสพทเอง ก็มีโครงการนะครับในการเอานำนำน้องกลับเข้าสู่โรงเรียนนะครับในการดำเนินการขับเคลื่อนกัน ในการที่เราก็จะมีการดำเนินการประสานกับหน่วยงานการศึกษาอื่น นะครับที่ไม่อยู่ในการดำเนินการ ส่วนเด็กที่ออกนอกการศึกษาไปที่ไม่สามารถนำกลับมาได้ก็มอบให้สกรเป็นเจ้าภาพหลักในการที่จะเติมเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กที่อาจจะ อยู่ในสถานพินิจหรืออยู่ในเรือนจำอะไรต่างๆเราก็จะเข้าไปจัดการเรียนการสอนนะครับเราจะไปเติมเต็มตรงนี้ นะครับ ส่วนเด็กที่ อาจจะอยู่ต่างประเทศนะครับเราก็จะจัดให้มีช่องทางในการของสกรในการสอนทางไกล นะครับที่จะเข้าไปเรียนได้ในการทำงาน